รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมและอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้เหมือนเดิมนะครับในรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับทางช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้นะครับเจอกันทุกวันในเวลาแบบนี้นะครับซึ่งก็มีคำถามมีประเด็นมาช่วยกันซักนะฮะมาช่วยกันถกและบางทีก็แบบถึงขั้นถกเถียงนะฮะ
ฉันไม่เคยนะฉันพูดจาอะไรสุภาพกับคุณกนกเสมอนะคะ
โอ้โหบางทีใส่อารมณ์ซะบางทีชี้นิ้วเลยอ่ะ
ผมไม่มีหรอกค่ะเดียนคิดว่าเดียนไม่เคยทำในสิ่งเหล่านั้นนะคะ
วันนี้ยังอยู่มาในมาดของคุณอะไรนะคุณหญิง Yriety
เอ๊ะใครเหรอคะ
คุณ
เดียนอ่านแต่นวนิยายต่างประเทศนะคะ
นี่โอ้ วันนี้นะครับประเด็นโหวตประจำวันของเรานะที่จะถามท่านผู้ชมนะครับคุณเคยทุจริตหรือไม่อ้าวเฮ้ย คุณเคยทุจริตหรือไม่ถ้าเคยพิมพ์ A ถ้าไม่เคยพิมพ์ B นะออกมาเกี่ยวกับหัวข้อที่วันนี้เขาให้เราถกนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวท่านตอบมาตอบตามความจริงเลยนะฮะไม่มีใครรู้ว่าท่านตอบหรอกนะฮะแต่มันจะได้ผลออกมาอย่างเป็นข้อเท็จจริง
เหรอ
ผ่านทางรายการนี้
เขากำลังยิ่งโจมตีกันอยู่ว่าทุกวันนี้ผู้ใหญ่ชอบทุจริตเป็นตัวอย่างเลวๆให้เยาวชน มันใช่ประเด็นนี้ไหมคะ
มันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะดูจากผลโหวตของรายการยิ่งถกกนกซักวันนี้ด้วยส่วนท่านที่แสดงความเห็นก็เชิญนะฮะที่หมายเลขเดียวกันนะครับ4111999 นะครับแล้วเราก็มีเสื้อยิ่งถกกนกซักมอบให้นะครับ5ตัวด้วยกันนะครับก็อันนี้มาจากเรื่องของผลการสำรวจของทางบริษัท PwC Consulting เป็น บริษัทที่ ไปสำรวจ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเขาใช้คำนี้เลยฮะ
เหรอ
ประจำปีที่แล้วนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องการสำรวจเรื่องการทุจริตเรื่องการงุบงิบ ในองค์กรที่ตัวเองอยู่ทำงานอยู่ในหน่วยงานนั้นและพบว่า 89% ของการทุจริตเกิดขึ้นจากการกระทำของคนในองค์กรนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมากๆครับ เมื่อเทียบกับระดับในประเทศอื่นถ้าเป็นระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะของเขาถัวเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 61% ที่ทุจริตืในองค์กรเดียวกันถ้าเป็นระดับโลก
อ ม
56% แต่ว่าตัวเลขของเราประเทศไทยเนี่ย 89%
โอ้ยมันดูเหมือนประจานนะคะว่าสังคมไทยเต็มไปด้วยการคดโกงนะคะคุณกนก
ใช่ นี่
อายค่ะ
ก็เลยถามท่านผู้ชมไงว่าท่านทำงานในองค์กรในหน่วยงานเนี่ยถามจริงๆท่านเคยทุจริตหรือไม่ตอบมาเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากทางด้านของคุณบัณฑิตนิถาวรเลขาธิการแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริตเขาก็มีพยายามคิดค้นวิธีที่จะ
ค่ะ
ต่อต้านพวกนี้เอางี้ดีกว่าสินค้าที่ออกมาจากบริษัทที่โปร่งใสไม่มีการทุจริตเนี่ยนะฮะต่อไปเราทำแบบนี้ไหมมีสติกเกอร์ติดเอาไว้ ในสินค้านั้นที่ออกมาจากบริษัทนั้นว่านี่เป็นสินค้าที่มาจากบริษัทที่ไม่มีเรื่องการทุจริต
จะบ้าตาย
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวนี้ใครอยากขายของก็ติดสติกเกอร์ตัวนี้ก็ติดเข้าไปสิแต่ข้างในคดโกงก็จะตายไปใครจะไปรู้
มันก็ต้องมีความเที่ยงธรรมในการออกสติกเกอร์นี้สิ
อ๋อเหมือนกับประมาณว่ามีเครื่องหมายอย.มี GMP มีฮาซับแล้วก็มีเครื่องหมายไม่ทุจริต
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
อ๋อตายอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยซื้อของนะคงหายี่ห้อไม่เจอนะคะมีแต่อีเครื่องหมายเนี่ยเต็มกล่องไปหมดเลยสงสารผู้บริโภคไหมคะต้องสับสนอลหม่านแทนที่จะดูของว่าราคาเป็นยังไงหมดอายุหรือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะคุณ
ผู้บริโภคสิประชาชนสิยิ่งจะต้องซื้อมองหาสติกเกอร์นี้เลยเฮ้ยสินค้าโอ้สติกเกอร์นี้ซื้อดีกว่าสมมุติจะซื้ออะไรเนี่ยภาชนะอะไรบางอย่างพวกทิชชู่พวกขนมปังมาจากบริษัทนี้บริษัทนี้ก็ไม่มีเรื่องทุจริตเลยนะซื้อ
แล้วมันไม่อร่อยแล้วแพงด้วยจะซื้อไหม
อ้าวอันนั้นก็ผลประกอบ
ในที่สุดคุณจะซื้อของซื้อเพราะอะไร ราคาถูกซื้อขนมปังเจ้านี้ดีกว่าแถมไข่แผงหนึ่ง
<laughs>
มันไม่มีโยโก้ช่างมันมันอยากจะโกงจนมันเจ๊งก็เรื่องของมัน
แต่มันอร่อย
กูซื้อก่อนแล้วถูกด้วย
<laughs>
<laughs> ทำไงล่ะ
คนไทยแบบนี้ก็มีอ่ะ
ก็ใช่อ่ะมันจะได้ผลตรงไหน
<laughs> เพราะประเทศอื่นเขามีนะอังกฤษเขาทำอย่างนี้นะสติกเกอร์ติดเอาไว้
ค่ะ คุณคิดว่าทุจริตเกิดจากอะไรคะแน่นอนอาจจะเกิดจากคนที่อยู่ในนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานไม่เพียงพออยากมีอยากเป็นอยากได้มีคนเป็นคนมีกิเลสนั่นก็คือหมายความว่าขาดการอบรมและขัดเกลาจิตใจหรือคนที่ทำงานในองค์กรนั้นไม่มีวุฒิภาวะที่สุขถึงขีดที่ไม่รู้ว่าอะไรควรทำกับอีกหนึ่งอย่างเดียนอยากทราบค่ะที่นั่น มีตัวอย่างหรือเปล่าคะถ้าอีรุ่นพี่มันทำและอีรุ่นน้องไม่ทำเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามวัฒนธรรมในองค์กรนั้นเต็มไปด้วยการคดโกงหรือเปล่าเดียนไม่ทราบ
กลัวถ้าเกิดไม่โกงตามเขาจะอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะสุดท้ายค่ะระบบการทำงานในองค์กรนั้นมันเป็นยังไงคะมันถึงได้เอื้ออำนวยให้เกิดการทุจริตแสดงว่าระบบไม่ได้มีการวางไว้อย่างรัดกุมมีเงินทองรั่วไหลกระเลียกระลาดโกงแม้กระทั่งนโยบายโกงแม้กระทั่งการตัดสินใจโกงแม้กระทั่งการจัดซื้อเรียนมีความรู้สึกว่าเปิดช่องทั้งหมดต้องแก้ไขทั้งองค์กรมั้งคะ
อาจารย์เคยเห็นคนทุจริตไหม
เคยทำไมจะไม่เคย
อาจารย์ทำยังไงถ้ารู้เลย
ไม่ทำอะไรค่ะเดียนจะอยู่เฉยๆก่อน
นั่นไง
เพราะว่า
นั่นไง
เพราะว่าอยู่ๆเดียนไปพูดเดียนก็เป็นไม้ซีกเดียนไม่สามารถไปงัดไม้สูงได้เดียนจะต้องนั่งเฉยๆแล้วดูก่อนการที่ผู้คนที่อยู่ข้างๆตัวเดียนกล้าโกงได้ต่อหน้าต่อตาให้เดียนเห็นแสดงว่าเขาจะคงต้องไม่ทำคนเดียวเดียนนั่งดูไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวพอเจออ้าวหัวหน้าเดียนก็ทำเดียนก็จะตกงานสิคะเดียนต้องอยู่เฉยๆก่อนเชื่ออยู่หนึ่งอย่างค่ะเดียนจะสวดมนต์ไหว้พระหรือเดียนจะนั่งคุกเข่าอธิษฐานกับพระผู้เป็นเจ้าทุกวันค่ะขอให้คนทำความดีและมีจิตใจสัตย์ซื่อนะคะเจริญเติบโตในองค์กรค่ะเดียนเกิดมาตลอดชีวิตเดียนไม่เคยเห็นนะคะคนทุจริตคดโกงได้ดิบได้ดีสักนานแค่ไหนเดียนไม่เคยเห็น
และอาจารย์ไม่แอบไปส่งซิกส่งสัญญาณอะไรใ
ถ้ามีโอกาสเดียนจะบอกค่ะถ้ามีโอกาส
ห้กับตัวประธานหรือหัวหน้า
ถูกต้องค่ะถ้ามีโอกาสและเดียนมีหลักฐานเพียงพอและเดียนรู้ช่องทางเดียนจะทำค่ะเดียนจะไม่แกว่งปากไปหาเสี้ยนหรือหาเท้าชาวบ้านค่ะเพราะว่าการแก้แค้นล้างแค้นและลอบทำร้ายเดียนเป็นคนดีนะคะในองค์กรนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเดียนจะปลอดภัยจากการถูกตีกระบาลนะคะ
ใช่ไหม แต่จะส่งข้อมูล
เดียนมี ส่ง ถ้ามีโอกาสส่งได้และเขียนกระดาษและหยอดใส่ตู้โดยไม่ให้ใครเห็นเดียนจะทำค่ะ
ดีมากฮะดีมาก
และอีกอย่างหนึ่งนะคะก่อนที่จะรับใครเข้ามาทำงานนะคะตรวจสอบประวัติของเขาให้ดีๆก่อนอันนี้คือข้อที่1นะคะ
ครับ ครับ
ข้อที่2ควรมีการอบรมค่ะเทรนนิ่งก่อนการทำงานว่าหัวใจสำคัญในการทำงานขององค์กรเราเนื่องจากว่าเรามีโอกาสต้องสัมผัสเงินและต้องสัมผัสกับนโยบายในการจัดซื้อเพราะฉะนั้นคนที่ต้องทำงานในตำแหน่งนี้จะต้องผ่านการตรวจสอบเรื่องความสัตย์ซื่อค่ะ
อืมอืม อืม อ่า
ถ้าคุณจะหลับหูหลับตารับใครก็ได้เข้ามาทำงานอย่างนี้ก็ลำบากสิคะคุณไม่ได้
ใช่
put a right job to a right person ค่ะ
เอาละฮะพอเข้าใจถูกครับ
ถูกไหมคะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันอีกด้านหนึ่งบ้างนะอีกวงการหนึ่งบ้าง
แล้ววงการอะไรล่ะ
เรื่องของการดื่มน้ำดื่มนะ
อ้าวเรื่องกินน้ำก็ต้องคุยเหรอคะ
ต้องคุยสิฮะเพราะทุก
ทำไมไม่มีน้ำกินเหรอคะหรือไง
มันมีแต่ มันสะอาดได้มาตรฐานไหม
อ้าวแล้วใครจะกินน้ำสกปรกเสียเวลาคุยเปล่าเนี่ย
บางทีเราไม่รู้ไง
อ๋อจะกินน้ำยังไม่รู้อีกว่าน้ำเน่าโอ้ตายบ้า
อาจารย์
จริงเหรอคะเนี่ย
<laughs> โอ้รู้หมดทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวกลับมาครับเชิญครับ
<laughs> โอ้คุยเรื่องน้ำเน่านะคะ
ทั้งน้ำดื่มแล้วก็น้ำแข็งทั่วประเทศผ่านเกณฑ์ไม่ถึงครึ่ง
ใครจะซื้อน้ำแข็งแล้วมาลวกน้ำร้อนก่อนมีไหมคะ
ซื้อน้ำแข็งมาลวกน้ำร้อน
กับอนามัย
พูดอย่างกับลูกชิ้นปลา